ตะลึง เหรียญสมเด็จย่าราคา หนึ่งแสน บาท
สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญที่ระลึกนะครับเจ็ดสิบห้าพรรษาสมเด็จย่านั่นเองครับสำหรับนะเหรียญเจ็ดสิบห้าพรรษาสมเด็จย่าผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยผ่านตามมาแล้วนะครับแต่ว่าอาจไม่รู้ราคานะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะมีการเล่นราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับพูดถึงรายละเอียดหลายคนอาจจะไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะได้ข้อมูลปลอมๆมานะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญนี้นะซึ่งหลายคนจะต้องอึ้งแน่นอนครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะเหรียญรุ่นนี้นะครับนะมีรุ่นที่ราคานะครับหนึ่งแสนอัพกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งนะราคานั้นไม่แน่นอนนะครับแต่ที่เห็นล่าสุดนะครับราคานี่คือทะลุหลักแสนแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะเหรียญที่ระลึกพระชนมายุเจ็ดสิบห้าพรรษาสมเด็จย่านั้นนะครับได้มีการทำออกมานะครับนะเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับซึ่งการทำออกมานั้นนะครับมีอยู่สองชนิดราคานะครับนั่นคือนะเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นเป็นชนิดราคานะครับหนึ่งบาทนะฮะชนิดราคาหนึ่งบาทครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับนะเป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับซึ่งเป็นชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองครับสำหรับชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั้นนะครับนะทำออกมาประมาณนะสองแสนเหรียญครับสร้างจากเนื้อเงินครับราคาปัจจุบันนะครับจะอยู่ราวประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทครับส่วนนะเหรียญหนึ่งบาทนั้นนะครับทำออกมาค่อนข้างที่จะเยอะครับนะทำออกมามากถึงเก้าล้านเหรียญครับเป็นชนิดนะเนื้อนิกเกิลครับซึ่งราคาปัจจุบันนั้นครับที่เล่นกันนะยังอยู่เพียงแค่นะพูดง่ายๆก็คือนะครับไม่กี่สิบบาทหรอกครับแต่รุ่นนี้นะครับนะรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบนั้นนะครับมีอยู่รุ่นหนึ่งครับที่มีราคาสูงนะครับนั่นคือเหรียญที่เป็นเนื้อเงินและเป็นปีพศปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับไม่ใช่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับจากข้อมูลบอกว่าเป็นเหรียญกระสาบเงินชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้นมีการนำนะออกไปจ่ายแล้วก็แลกกันปะปนกับเหรียญกระสาบปกติครับแต่ไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนว่าออกไปเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้นักสะสมมีการเจอหลายเหรียญเลยทีเดียวครับหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่านะถ้าเป็นเหรียญที่นะเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้นนะครับราคาหลักแสนและ ขอบนะขอบจะไม่มีเฟืองครับจะเป็นผิวเรียบนะฮะข้อมูลครับบอกว่าที่เจอกันนะฮะจะเป็นผิวเรียบนะครับแต่อันนี้ก็คือจะมีเฟืองนะครับจะมีเฟืองนะครับพูดถึงเหรียญที่ขอบเป็นผิวเรียบนั้นนะครับก่อนหน้านั้นนะครับที่เห็นมานะครับจะเห็นหลายเหรียญนะครับที่เป็นผิวเรียบครับซึ่งผมไม่แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมนะครับเหรียญสมเด็จย่าถึงเป็นเหรียญผิวเรียบนะฮะขอบเป็นผิวเรียบก็อาจจะมีนะฮะการผลิตผิดพลาดปะปนออกไปนั่นเองครับลองสังเกตให้ดีนะครับสำหรับใครที่มีแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Facebook ปาหนันไม่เข้าใจยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง ไลน์ ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเราคือ แอทปาหนันแปดแปดแปด นะฮะถ้าอยากสอบถามก็สามารถโทรสอบถามก่อนได้นะครับทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
ของมีค่าในบ้านท่านมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ร้านปาหนันรับซื้อของมีค่าทุกชนิด เศษทองคำ ทองเค เครื่องเงิน เครื่องเพชร เหรียญหายาก เหรียญนิยม ธนบัตรโบราณ เงินตราโบราณทุกประเภท ของเก่าให้ราคาสูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศ สนใจส่งภาพประเมินราคาเริ่มต้นได้ที่ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปด หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม